Action สวัสดีครับอยู่กับรายการ BoxQuiz TV ครับอยู่กับผมฟอนเอ็นนะฮะและอยู่กับเพื่อนชื่อว่าเบสนะฮะอยู่กับแขกรับเชิญที่พูดแต่ไมค์ก็คือคุณฟรีดอมนะฮะแต่ตอนนี้เขาเริ่มปลดไมค์ไปแล้วครับ
สตาร์ท เลย
นี่อะไรเนี่ย ไอ้ข้างบน5 4 3 2 1คืออะไรครับ เฮ้ยชื่อ
28 ถึง 33
เป็นเสียงเลยเลย เฮ้ย รู้ไหมลุงชื่ออะไร ลุงชื่อลุงแซมนะหนู ลุงแซมจากบ้านเฮา อุ้ย อันเดหลานลุงแซมพาไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์คนอวดผี เห็นไหม ดูดิลุงพาไป เห็นไหม
The enemy is at our doorstep.
เนี่ยพิพิธภัณฑ์นะลูกนะเดี๋ยวลุง เข้าไปอยู่แทนไปเลยลูก
We must defend our equipment until reinforcements arrive.
อ้าวลุงไปไหน
ลุงเป็นตัวแทนเป็นหุ่นปั้นตัวแทนลูก โอ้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  โอ้หลานช็อตลุง ลุงนี่ช็อตตามเลย โอ้กดล็อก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 
เฮ้ย มาสุดๆไปเลยลุง
อะไร เอ้าจะตบหัวหลานหน่อยตบไม่ได้หลานไปก่อน ระวังนะ หลานตอนนี้อันตรายมาก
We are readying reinforcements. Keep fighting, Tenno.
อลังการจริงๆ
ใช่ frame rate ลุงนี่ตกเลยฮะ ทำไมลุง
ผมเพิ่มขึ้น
รู้สึกเหมือนจะเจออะไรบางอย่าง ที่ไม่ค่อยเข้าท่า ลุงคิดว่าเราน่าจะออกจาก map ดีนะหลานรัก
ไม่เป็นไรหรอกลุงพอดีว่าด่านนี้ผมเลือกเองคัดสรรยังดีลุงไม่ต้องห่วงลุงจะรอดปลอดภัย
รู้ไหม โอ้ แต่ลุงเห็นบางอย่างอะ รู้ไหมหลานลุงเห็นอะไร
ไม่ต้องห่วงลุงพอดีว่าเดี๋ยวหลานจะปกป้องลุงเอง
นี่ไงหลานเห็นไหมแล้วเจอสิ่งไหนแล้วนะหลานรัก
แป๊บหนึ่งนะลุงพอดีว่าผมมาหาของสักแป๊บหนึ่งเนี่ยไปดูอะไรพิพิธภัณฑ์หอไอเฟลเหรอลุงไหนไหนลุงไหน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 
มา ลุงชี้ให้
อ้าว
อยู่ไหนเนี่ยขึ้นมาสิลุงไอ้หลานแล้วน่ะเห็นไหม อะไรตอนนั้นน่ะ เห็นไหมหลาน หลานจะเข้าไปนะอ่ะ
เนี่ย
แต่ก็ไม่ได้วิ่งบอกว่าอยากเข้าไปเด็กหนึ่งยังตีตายอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไก่แล้ว
Multiple biosignatures detected.
อย่าให้หาเจอนะหลาน
We've got infested incoming.
เดี๋ยว ไอ้หลานเลวอยู่นั่นเองจะหนีไปไหนตีตูด
มาลุงมาแล้วลุง
ตีตูด ไหน
ตีตัวเลยลุงมาแล้ว
ตัวอะไรเนี่ย
ลุง มาแล้ว
ตัวอะไร หลานเลี้ยงหมาเยอะจังหลานรู้ไม่เคยเห็นหมาเต็มไปหมดเลย
ใครไปสั่งให้เลี้ยงอะเนี่ย
หลานเลี้ยงหมาก็ไม่บอกลุงก็อยากรู้มานานแล้วว่าหลานเลี้ยงหมาจริงเปล่า
ผมไม่ได้เลี้ยงลุง
อ้าว ลุงจะหลุดหลาน แต่ยังไม่รู้ได้ไงก็ไม่รู้ลุงยังงงกันเลย
เฮ้ยจะไปถอยหลัง โอ้โหมาตายต่อหน้าได้ไงเนี่ย
อ้าวลุงเอ้ยหลานลุงจะหลุดแล้วหลาน ลุงไม่ไหวแล้ว
อ้าวชิปเก่งแล้ว
ลุงขอตันช็อตเลยแล้วกัน ผ่านเฉยเบย
เวฟแรกก็ผ่านไปได้ดีนะลุง
ลุงก็งงเสียหลาน หลานเลี้ยงหมาดูเหมือนกันนะหลานลุงไม่รับรองให้เลี้ยงเลยเนี่ย โอ้โหมีเสียงด้วย
เจ็ด
ลุงรู้สึกกลัวเหลือเกินหลาน
บวกแล้ว
รู้สึกมันมาทางข้างหลังด้วย มาลุงช่วย ลุงเป็นส่วน sniper eye หลานรับ รู้ไหมหลาน ลุงเนี่ยมีชีวิตชีวาได้หลายปีเพราะอะไร เอาโคตรโดนไททีบ ไททาเนียมเหรอไททาเนียมไท ลุงไม่ไหวแล้วหลานอดที่ โอ้โร่เลยจังเลยหลาน โอ้ย ลุงฟ้อนเนี่ย อิ่มกับการกดขี้ด้วยว่าอะไรเนี่ยเข้ามาทำไมเข้ามาทำไม
อ่ะไปไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอาตกไปตายอีกอย่างนั้น
หลานรู้สึกว่าลุงเนี่ยใหญ่ขึ้นเยอะเลยละหลานดูดิ หลานเราเข้ามาหาลุงสิหลานจะรู้ว่าผิดลุงเนี่ยใหญ่มาก เห็นไหมหลานเฮ้ยอย่าตีตูดไม่เข็ดไม่เข็ดใช่ไหมเอ้ยจะหนีลุงสิ หลานปีนหนีเหรอเห็นไหม หลาน หมายดูตีไม่ได้ดี
เฮ้ย
นี่ดู skill ลงเห็นไหมไม่มีใครเทียบเทียม ใครก็เทียบไม่ติด โอ้โห เป็นไงหลาน ลุงโหดไหมหลาน
เยอะเกินไปไหมเนี่ย
เออ
skill
จะสู้เลย
ต้องการ skill ด่วนๆ
อะไรครับหลาน หลาน ใครซื้อมาให้เนี่ยซื้อมาดูดู อะไร
แม่ซื้อให้
โอ้โห อย่างนี้ลุงขอจัดได้ไหมหลาน หมาไม่เชื่องซะเลย โอ้โหหลานปิว ลุงเห็นอะไร
ไม่ได้ปิวกิ้ง
ช็อกกิ้งเหรอกิ้ง ช็อกกิ้งช็อกกิ้งมาตีตูดหลานทีดิหลานวิ่งซนเลี้ยงหมาไม่ให้เรื่อง
วิธีการหลบการตีของลุงคือการกลิ้งหลบ
หนี
เห็นนะเห็นนะเว้ย
ของแล้วโว้ยโอ้ดีดี ดีดีดีเดี๋ยวจากกันป่ะ
เฮ้ยใครไปทำอะไรชิบเป่งไหมโอ้โหไม่ระเบิดฐาน อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว
จากไหมลูก
มันต้องอย่างนี้สิ
ลุงภาษาให้คือที่อ่อนด้อยนี่
โอ้ระเบิดอัดทำไมกันเนี่ย
ลุงขอเพิ่มเลือดก่อน
เฮ้ยเฮ้ยลุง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 สวยแล้วสวยแล้วลุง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 
อย่างนี้ต้องเพิ่มมานาลูก เพิ่มมานา เพิ่มมานาทีเดียว อร่อยปะล่ะ
เก็บ skill ก่อนเก็บ skill ก่อนไล่เก็บ skill ไปทีละอัน ช็อตเอาไปโดนอีกช็อตอีกทีหนึ่ง โดนแน่นอน ตายชัวร์ป้าบ
นี่หลาน
ฟันแบบ
ลุงนี่
สุดๆฟันแบบสุดๆ
วิ่งรอบอย่างเดียว มาไหมหลาน ตีได้แล้วตีได้แล้ว ตีได้แล้ว ตีหลานเวได้ละ ในสัตว์แอบกับลุงกับหลานเดี๋ยวนุก็รอด เดี๋ยวนุก็รอดไม้ตีก็ได้ตื้อ
ลุง
ตีได้ดี
เป้าหมายสีแดงอยู่นู่นแต่มันไม่ยอมมาหาเรา
งานมาไปบวกกันเถอะ
ฉันต้องขอวิ่งไปหามัน
มาลุงไปหามันเอง หลานอยู่เฝ้าบ้านเถอะเอ้ยอยู่เฝ้าที่นี่ก่อน ไม่ หลังจากที่เราร่วมกันแคสอยู่ดีกลายเป็นลุงหลานเลยครับงงเลยฮะ
ผมไปด้วยลุง
ใช่ไหมหลาน ตั้งแต่ในห้องแล้วที่เรียกว่าอะไรนะ
มันอยู่ข้างในนี้เปล่า
ไม่มีหลานสงสัยแม่งบักติดเป้งเฮ้ยบักสงสัยแม่งบักจัด
มาติดเป็น
มาอยู่แถวนี้ใช่ไหมหลาน
ลุงมาอยู่ข้างล่างแน่เลยลุง
อย่างนี้ลุงต้อง
อยู่ข้างล่างแน่นอนลุงมาอยู่อ่ะ
มาเดี๋ยวลุงจะไปหาข้างล่าง รู้สึกข้างล่างนี่มันโล่งมากเลยนะหลานเฮ้ย หลาน เจอแล้วหลาน
ไหนลุงมาหนึ่งขอเก็บของก่อน
เรียบร้อยหลาน
อ้าวครบแล้วเหรอ
ใช่
ทีนี้ก็งานหยาบแล้วต้อง
ลุง
Heavy infestation ahead.
ทำเวลาไปให้ ทัน
Get ready.
คุณโลตัสเดี๋ยวเขาบอกว่า
ทำเวลาไปหามัน
พร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ย ลุงก็เลยจะจัด
อ้าวมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เรียนใหม่ทุกคน
มาเป้าหมาย ยิงก่อน
นักเรียนใหม่ทุกคน
ยิงก่อนยิงจับก่อน
หรือไม่ ยิง
ยิงก่อนเลย ยิงก่อน
อ๋อ
โอ้โหเกาะนี่ถึกเลยทีเดียว
ไงลุงใช้ไปดูจนหมดตูด โอ้ โหป้องกันโคตรเยอะหลาน
skill นี่ขึ้นเต็มเลย
ลุงป้องกันเยอะมากหลาน
ป้องกัน1,900
ลุงนี่ป้องกันประมาณสัก300 กว่า
โอ้ย โอ้ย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 โอ้โห
เราเป็ดแม็กก่อน
โอ้โหโอ้โห
เป็ดแม็กชีวิตจบ อย่าให้ลุงต้องเป็นแม็ก
เยอะจริงๆ โอ้ยระเบิดกันขนาดนี้
ใหญ่มาลูกหลาน
โอ้โห
มานาลุงจะหมดละ
มากันเยอะมากเลยลุง
ไม่ต้องจัด
กระสุนจะหมดแล้วลุง
700 ล้าน
ก่อแตกแล้วลุง
แต่ลุงยังก่ออย่างดีเลย
โอเค เกาะเพิ่มแล้วเออการ์ดเห
Extraction is ready.
รอ
Unless you can handle more of the enemy.
ใช่ หลานจะไปต่อหลานจะเอาไง
เอาไงลุง
ลุงขอบาย
บายบาย <laughs>
สรุปคือ
แต่ได้การ์ดใหม่แล้วเนี่ย
กูเปลี่ยนสรุปคือกูเปลี่ยนเป็นลุงใช่ไหม
การ์ดอะไรอ่ะ
Very impressive, Tenno.
ใช่
You held them all back.
<laughs> แต่ ครับเราอยู่กับรายการ
Time to get out of here.
BoxQuiz TV อยู่กับลุงฟอนและอยู่กับเบสนะฮะ ทุย
อือหือทำเสมือนเลย
รู้สึกว่ายาเราเหมือนรู้สึกว่ายาเรา
ได้ของใหม่ด้วยเฮ้ยมีด่านใหม่มาอีกแล้ว
ปลากระเบน
มันก็ปลาไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเหลืออีกสองอย่างลุง
เหลืออะไรหลาน
Internal Cecil กับ อะไรอะ Silver สักอย่างนี่แหละถ้าได้ครบปุ๊บมันก็จะประกอบอาร์คได้อย่างสมบูรณ์แบบ
จริงไหมหลาน ทำไมยาลุงหมุนอย่างเดียวเลย
จริงที่สุดลุง
ยาลุงยังไม่ถึงจุดหมายทีหนึ่ง นะหลาน
อะใครพิมพ์ว่า what the fuck
ลุงก็ไม่รู้หลาน ตอนนี้ยาลุงยังไม่ถึงไหนหลาน ลุงก็งงเหมือนกัน
เอา30 ถึง 35ไหมลุง
ทำไมยาไม่มาทีหนึ่ง ยาลุงล่มแล้วหลานทำไงดี
ทำไมอ่ะ